ตอกย้ำอะไร
แม่นกยังไม่ได้ถ่ายเลย
ตอกย้ำมาก
อุ้ย สังกะรีกันมา
อีกแล้ว
เด็กวัด
นั่น
หนีพระมาอีกแล้วหนีหลวงพ่อมาอีกแล้ว
นี่หลวงพ่อมาเยอะ
พยายามจังสี่แต่ว่าตัวเก่งขนาดได้เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเปิดแชทให้ดูเลยว่าพี่เพียบอกว่าผู้สาวป่วย
เกมแล้ว
หนีหลวงพ่อมานะก็จะไปจังหันอยู่
บอกแล้วว่าอย่ามักบิณฑบาต
นะ
นี่ไปไหม พี่แอนถ่ายให้หน่อยนะพี่แอน
ได้ค่ะ
หมอนอิงถ่ายดีมากเลยหัวพี่ขาด
อย่าหยอกกันบอกแล้วว่าอย่าหยอกกัน โอเค
อู้หมอนอิงถ่ายรูปงามแห้ง ขาดครึ่งอยู่นี่
ไปครึ่งตัวไง
ถ่ายครึ่งตัวครึ่งล่าง
โอ้ไม่เอา แม่พรุ่งนี้ต้องไปมันเป็นวันแรกเลยนะใครไม่ไปคือพลาดมากจะไม่ได้กินของอร่อย
อืม
อย่างล่ะ
อะไรคืออร่อย อร่อยหมด
โรตีไงน้องที่ขายโรตี
คันมันมีแล้วค่ะ
กันมันมีแล้วไปเอาก็เอาบักไง
ไปเด้อค่ะโอเคเดี๋ยวบอกกัน
สิเนี่ย
สำหรับแม่นกบอกไปไม่ไปบอกไม่ไปบอกไป
อันนี้เปิดโทรศัพท์ยามใดกับข่าวตลอด
นี่
นักข่าวเนาะ
แล้วแต่เซียน ยกเลิกเป็นเพื่อนเลย
ว้าว
เอ้ ย แบบอุ้มอิ่มอุ้มอิ่มนะปะ
ตายแล้วกู
<coughs> ถ้าอุ๋งอิ๋ง พูดขนาดนี้
ตายแล้วกู
จงทำต่อไปจงทำดีจงทำดีจงทำดี
ข่าวด่วนครับทุกคน
ไปออกสารพันลั่นทุ่งไหมไทย PBS เดี๋ยวจะติดต่อไปให้ เดี๋ยวจะติดต่อพ่อโจไปสารพันลั่นทุ่ง
อ๋อที่ว่า
เลิกติดตามพี่เพียวได้แล้วนะแกอาการเริ่มหนักแล้ว
คนละอย่างกัน
นี่อย่างวะข่อยก็เป็นผู้ผิดตลอดเลย
ไม่จะโอ้ยน้ำอาบ
โอ้ยแข็งน้ำบา
เออ
เอาเมื่อตอนกลางเวรนี้ใส่เสื้อลายเหมือนเดิมแหม
อม
ตาตรงตรง
คุยไม่ได้ใส่แล้วค่ะถอดออกแล้ว
ถอดออกซื้อแต่น้ำบ่ได้อาบ
แข็งตาตรง
เขาบังคับหนูทำแบบนั้น
โอ้ยอาบน้ำหอม เมื่อกี้กลับไปอาบน้ำ
ได้มานอนลูก ได้มานอนลูก
ฮะ มืออื่นพอกันเด้อค่ะเฮา ต้องพอกันเด้อมืออื่นคันผู้ใดบ่มานะล่ะสิประกาศตามหาอยู่ใน Facebook เลย
ไอ้ยา
ไอ้ยา
เดี๋ยวจะไปแต่6 โมงเช้า ไปอย่างฮะ
มันไม่จับหน้าคุมครูอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่หนึ่งสองเอาบ่เห็นไฟได้แบบที่นี่ เอาภาพธรรมดาก่อน
เอาแล้ววันที่30เรามีนัดกันไหม30ธันวา
สรุปว่ารูปเจ้าได้ไหมนี่ตอนนี้นี่
ไม่รู้
โทรศัพท์เจ้ามันเบอร์ตื้อๆเลยเด้
เบอร์มันชัดอยู่
แต่งตัว
เบอร์มันชัดอยู่
ขนาด ระดับสำหรับบริการ
ก็ไม่ได้ส่งของกับแม่ โอ้ยถ้าแปลงอย่างนี้นะเขาก็หัวถ้าแปลงไม่เหมือนมันยากอยู่
ถามว่าหลอด
พาดเสื้อตัวนี้นี่ใช่ใน MV เบ่าเอกที่
เก็บได้
ไอ้ใจเสียปุ๋ยแถมมาขี่เฮียน
โอ้ย
บ่แม่นเจ้
มีเสียจักตัวนี่ตอนนี้ ใจเสียแขนยาว
คนน่ะ
ปื๊ด
ไว้เปลี่ยนทุกสถานการณ์
เออ
ได้
ยืนตรงปันเพราะใกล้ใต้หนัง
บางพอวนนายยืนตรงอยู่น่ะ
โอ้ยเศร้าหัว
เอาบอกเจ้าของเจ้าหัวพร้อม
เจ้าหัว
โอเค
ดูเมื่อคืนแล้วมัน
ยังนอนแล้วป้าหลับก็ทานแล้ว
ลาเบิร์ทัน เบิร์ทันนั่นบ่แม่นไทยรูปเบิร์ทันได้หัวเราะ
ไทยอยู่ไหม
หัวเราะเบิร์ทันแหม
ยังบ่ทันไทยอยู่
พี่หมอนอิงถ่ายรูปสวยมากเลย
หัวขาดขาขาดครึ่งหนึ่ง
ถ่ายครึ่งตัวครึ่งล่างครึ่งขา
อีกมืออีกรูปหนึ่งมืออยู่นี่
โอ้ ไม่ได้เลย
เขามันอาร์ตอยู่แล้ว
เพราะมันอาจ
นี่แหละเขาเรียกว่าอาร์ตตัวแม่
อาร์ตหนังไอ้ข้ายงบัว
เตรียมตัว
ใช่จนแบดเบิร์ดโทษโทษโทษ
เอาขออีกรูปหนึ่งหนึ่งสอง ถ่ายทีละคู่ทีละคู่ เสร็จแล้วค่ะ
พ่อพรุ่งนี้ไปนะ
เอาอีกแล้ว
ไป
แอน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 
ออกมาก็สิเก็บเส้นเลย
ไอ้ค่อยน้ำเนี่ย
พอแล้วค่ะ
ยังอยู่คนนึง โอเค
พ่อไปไหม
ว่าอะไรจะใส่มา ก็ถ่ายตัวเองนะไม่ได้ถ่าย ไปดอกใกล้
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเหลืออีก
ไปนะพรุ่งนี้
เหลืออีกหนึ่งนาย
พ่อเป็นทหารเนี่ย พ่อเป็นทหาร ทหารผ่านศึกเหรอ
<laughs> ยังคือตะยานสถานพัดซึ
ทหารอะไรอ่ะ ทหารเรืออ๋อทำไม ถ้าเป็นทหารเรือต้องอยู่เรือไม่ใช่เหรอทำไมต้องไปอยู่ในป่า
ไปฝึกไปฝึก ไปฝึกเพื่อจมบก
แปลกเนาะทหารบกเพิ่นบ่อยู่บก ไปเรียนอยู่ในน้ำ
เรียบร้อยค่ะ
ไป
ไป
พ่อพรุ่งนี้ไปนะโอเคนะห้ามตัว
ตัว
เปลี่ยนจักตัวแล้วเนี่ยสุดเนี่ย
เอามาแต่งเป็นแฟชั่น
ขันบ่ครบคอลเลกชันบ่ได้แม่นบ่ ขอบคุณค่ะพี่ลี่ขอบคุณค่ะ
แบบไหนเนี่ยลูก หนีพระมาได้เนี่ย
บ่เพิ่นฮู้ว่าเอื้อยบ่ทันครบไง เพิ่นฮู้ว่าเอื้อยบ่ทันครบเพิ่นก็เลยแบบว่าทวงเวลาให้เอื้อยแบบว่าให้ได้ครบ8นาทีแบบ
แบตเปิดบนนี้ฮอนห้อง
เขามาตรฐานอยู่แล้วเบิดตั้งแต่ขึ้นรถนี่ก็คือปิดประตูก็คือหลับปุ๋ย
มหัศจรรย์มากถึงห้องเลยใช่ไหม
มหัศจรรย์มากถึงห้องเลย
หลับตา วันที่3มีสถานที่ มันไม่โชว์
วันที่3อยู่ใส่วะ
ยังไม่เปิด
น้องมาบอกเลย
รอสถานที่